สวัสดีครับขอต้อนรับกลับสู่ช่องของเรากันอีกครั้งนะครับรายการของเราเป็นรายการที่นำเสนอข่าวสารฟุตบอลต่างประเทศนำมาเสนอให้เพื่อนๆได้รับฟังกันแต่ก่อนอื่นอยากจะขอให้เพื่อนๆช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามสั่นกระดิ่งให้กับช่องของเรากันเยอะๆนะครับทาง YouTube จะได้เพิ่มการมองเห็นให้กับช่องของเราให้มากขึ้นทำให้เพื่อนๆที่ไม่เคยมองเห็นช่องของเราจะได้มองเห็นช่องของเรากันมากขึ้นเรื่อยๆเมื่อวานนี้ยังมีฟุตบอลที่น่าสนใจลงเล่นกันอยู่บ้างไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลเซกุนดาสเปนฟุตบอลอุ่นเครื่องระดับสโมสรและฟุตบอลอุ่นเครื่องระดับทีมชาติส่วนผลการแข่งขันจะเป็นเช่นใดเพื่อนๆสามารถดูผลการแข่งขันได้จากทางหน้าจอได้เลยนะครับตอนนี้เราไปฟังข่าวสารฟุตบอลกันเลยดีกว่า ข่าวแรกประจำวันนี้มาฟังข่าวใหญ่ของทีมเลสเตอร์กันดีกว่าจริงๆแล้วข่าวนี้ได้มีการรายงานเข้ามาตั้งแต่เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วองค์กรพรีเมียร์ลีกและสมาคมฟุตบอลอังกฤษในฐานะที่ดูแลองค์กร อี เอฟ แอล ได้มีการกล่าวหาสโมสรเลสเตอร์ซิตี้ทีมรองจ่าฝูงลีกแชมเปี้ยนชิพอังกฤษว่าพวกเขาได้ทำการผิดกฎ พี เอส อาร์ ในสมัยที่พวกเขายังอยู่ในเวทีพรีเมียร์ลีกและทางองค์กรพรีเมียร์ได้อนุญาตให้ทางสมาคมฟุตบอลอังกฤษได้ทำการตรวจสอบไต่สวนและกำหนดบทลงโทษได้เองเพียงแต่ขอให้กำหนดบทลงโทษก่อนวันที่สี่เดือนพฤษภาคมปี สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งเป็นวันที่ลีกแชมเปี้ยนชิพอังกฤษทำการแข่งขันเป็นนัดสุดท้าย หลังจากนั้นวันถัดมาสมาคมฟุตบอลอังกฤษได้ตีพิมพ์คำสั่งห้ามสโมสรเลสเตอร์ซิตี้จดทะเบียนนักฟุตบอลใหม่ที่จะเข้าร่วมการแข่งขันลีกแชมเปี้ยนชิพอังกฤษโดยมีสาเหตุมาจากสโมสรเลสเตอร์ได้ทำผิดกฎ พี เอส อาร์ คำสั่งนี้หมายความว่าถ้าในฤดูกาลหน้าทีมเลสเตอร์ยังได้เล่นในลีกแชมเปี้ยนชิพอังกฤษพวกเขาจะสามารถซื้อนักเตะในตลาดซัมเมอร์หน้าได้แต่ไม่สามารถนำนักเตะใหม่ที่ซื้อมาลงทะเบียนเล่นในแชมเปี้ยนลีกอังกฤษในฤดูกาลหน้าได้แต่ถ้าทีมเลสเตอร์สามารถเลื่อนชั้นขึ้นไปเล่นในเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้คำสั่งนี้ก็จะไม่มีผลต่อพวกเขาในตอนนี้พวกเขาอยู่ขั้นตอนที่ว่าทีมเลสเตอร์จะมีการตัดสินใจว่าจะมีการยื่นอุทธรณ์โทษหรือไม่แต่ในขณะเดียวกันทีมเลสเตอร์ซิตี้ได้มีการฟ้องร้ององค์กรพรีเมียร์ลีกและสมาคมฟุตบอลอังกฤษเพื่อให้เพิกถอนคำสั่งดังกล่าวแล้วด้วย ตอนนี้ได้มีผู้เชี่ยวชาญหลายคนได้มีการลงความเห็นว่าทีมเลสเตอร์น่าจะโดนหักแต้มมากกว่าสี่แต้มที่ทางทีมฟอเรสต์โดนหักเพราะในกรณีของทีมฟอเรสต์นั้นจริงๆแล้วบทลงโทษของทีมฟอเรสต์พวกเขาจะต้องโดนหักหกแต้มแต่ว่าพวกเขาได้ยอมรับในข้อกล่าวหาแต่โดยดีอีกทั้งพวกเขายังให้ความร่วมมือกับองค์กรพรีเมียร์ลีกอย่างเต็มที่ทางคณะกรรมการอิสระของทางพรีเมียร์ลีกจึงได้มีการพิจารณาลดโทษจากโดนหักหกแต้มเหลือแค่โดนหักสี่แต้มเท่านั้นแต่ในส่วนของทีมเลสเตอร์นั้นพวกเขาไม่ได้ให้ความร่วมมือต่อทางพรีเมียร์ลีกเลยดังนั้นพวกเขาจึงน่าจะโดนหักแต้มมากกว่าทีมฟอเรสต์แต่ผู้เชี่ยวชาญเหล่านี้ก็ยังได้ให้ความเห็นตรงกันอีกว่าด้วยตอนนี้ใกล้ที่จะปิดฤดูกาลนี้กันแล้วทีมเลสเตอร์น่าจะไม่โดนหักแต้มได้ทันในฤดูกาลนี้พวกเขาน่าจะออกสตาร์ทพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลหน้าด้วยคะแนนติดลบ ข่าวต่อไปเป็นข่าวของทีมอาร์เซนอลที่ผ่านมามีข่าวว่าสโมสรปืนใหญ่อาร์เซนอลได้ให้ความสนใจในตัวของมานูโคเน่นักเตะมิดฟิลด์ชาวฝรั่งเศสอายุ ยี่สิบสอง ปีของทีมโบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัคทีมในลีกบุนเดสลีกาเยอรมันเพื่อให้นักเตะย้ายเข้ามาร่วมทีมปืนใหญ่ในช่วงซัมเมอร์หน้าข่าวนี้ทางฟาบริซิโอโรมาโนได้ออกมาปฏิเสธผ่านสื่อคอกออฟไซด์ว่าในช่วงซัมเมอร์หน้าทีมปืนใหญ่ต้องการนักเตะในตำแหน่งมิดฟิลด์และรายชื่อนักเตะสองคนที่ผมเคยบอกไว้ก็จะมีชื่อของดักลาสลุยนักเตะมิดฟิลด์ของทีมแอสตันวิลล่าทีมในพรีเมียร์ลีกอังกฤษและอามาดูโอนาน่านักเตะมิดฟิลด์ทีมชาติเบลเยียมของทีมเอฟเวอร์ตันส่วนในรายของมานูโคเน่นักเตะของทีมกลัดบัคนั้นในตอนนี้ผมยังไม่มีข้อมูลเลยว่าทีมอาร์เซนอลได้ให้ความสนใจในตัวนักเตะรายนี้เลย ข่าวต่อไปเป็นข่าวของทีมเอฟเวอร์ตันกลุ่มทุน เจ็ดเจ็ดเจ็ด Partner ซึ่งเป็นกลุ่มทุนสัญชาติอเมริกาที่ได้เข้ามาเทคโอเวอร์ทีมเอฟเวอร์ตันเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาได้รับข่าวดีจากทางองค์กรพรีเมียร์ลีกอังกฤษด้วยการที่พวกเขาได้รับการแจ้งจากทางพรีเมียร์ลีกอังกฤษว่าในขณะนี้องค์กรพรีเมียร์ลีกได้ทำการตรวจสอบคุณสมบัติของพวกเขาจนถึงเรื่องสุดท้ายแล้วนั่นก็คือคณะกรรมการอิสระของทางพรีเมียร์ลีกกำลังมีการตรวจสอบเส้นทางการเงินที่กลุ่มทุนอเมริกาจะใช้ในการสร้างสนามใหม่ว่าจะผิดกฎ พี เอส อาร์ หรือไม่ซึ่งมีสื่อจากหลายสำนักได้มีการคาดการณ์กันว่าการตรวจสอบเส้นทางการเงินที่จะเข้ามาเพื่อใช้จ่ายในการสร้างสนามใหม่นี้ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรและมีการคาดการณ์กันอีกว่าทางองค์กรพรีเมียร์ลีกน่าจะมีการอนุมัติไฟเขียวให้กลุ่มทุน เจ็ดเจ็ดเจ็ด Partner กลายเป็นเจ้าของรายใหม่ของทีมเอฟเวอร์ตันภายในเดือนเมษายนนี้ ทั้งนี้กลุ่มทุน เจ็ดเจ็ดเจ็ด Partner ได้เข้ามาติดต่อขอเทคโอเวอร์สโมสรเอฟเวอร์ตันจากฟาฮัดโมชิริอดีตเจ้าของสโมสรเมื่อช่วงเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาจากนั้นประมาณเดือนกันยายนฟาฮัดโมชิริได้มีการตัดสินใจที่จะขายทีมให้กับกลุ่มทุนอเมริกากลุ่มนี้หลังจากนั้นกระบวนการเจรจาเพื่อเทคโอเวอร์สโมสรก็ได้เริ่มต้นขึ้นแต่กระบวนการเจรจาได้มีการหยุดชะงักลงชั่วคราวเนื่องจากทีมเอฟเวอร์ตันโดนทางพรีเมียร์ลีกกล่าวหาว่าทำผิดกฎ พี เอส อาร์ แต่กระบวนการเจรจาสามารถเดินต่อไปได้จนสำเร็จได้ในเดือนพฤศจิกายนหลังจากนั้นได้มีการส่งเรื่องไปให้กับทางพรีเมียร์ลีกอังกฤษเพื่อให้ทางพรีเมียร์ลีกได้เริ่มกระบวนการตรวจสอบคุณสมบัติของเจ้าของคนใหม่และในตอนนี้ทีมเอฟเวอร์ตันกำลังจะได้เจ้าของทีมคนใหม่แล้ว ข่าวต่อไปเป็นข่าวของทีมเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกฟลอเรียนแพทเทนเบิร์กเคยได้รายงานว่าสโมสรบาเยิร์นมิวนิกทีมในบุนเดสลีกาเยอรมันได้มีการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการเพื่อต่อสัญญาฉบับใหม่ให้กับอัลฟอนโซเดวีนักเตะมิดฟิลด์ริมเส้นทีมชาติแคนาดาอายุ ยี่สิบสาม ปีของทีมเสือใต้และล่าสุดฟลอเรียนแพทเทนเบิร์กได้มีการอัปเดตข่าวนี้เพิ่มเติมอีกว่าทางทีมเสือใต้ได้มีการยื่นคำขาดให้กับนักเตะว่าภายในสัปดาห์หน้านักเตะจะต้องให้คำตอบว่าจะตัดสินใจต่อสัญญาฉบับใหม่หรือไม่ซึ่งถ้านักเตะเลือกที่จะไม่ต่อสัญญากับทีมเสือใต้ทีมบาเยิร์นจะมีการตัดสินใจที่จะขายนักเตะรายนี้ให้ออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์หน้าในราคาค่าตัว ห้าสิบ ล้านยูโรซึ่งทางด้านฟาบริซิโอโรมาโนได้รายงานข่าวนี้เพิ่มเติมว่าตอนนี้ทีมชุดขาวเรอัลมาดริดได้มีการให้ความชัดเจนในเรื่องนี้แล้วว่าพวกเขาพร้อมที่จะซื้อนักเตะรายนี้แต่ต้องได้ราคาที่เหมาะสมยุติธรรมเท่านั้นไม่ใช่ต้องซื้อนักเตะที่เหลือสัญญาอีกแค่หนึ่งปีในราคาที่บ้าคลั่งเช่นนี้ ข่าวต่อไปเป็นข่าวของทีม เอ ซี มิลานทีมในลีกกันโชเซเรียอิตาลี เดวิดออนสตีนผู้สื่อข่าวของสื่อ The Athletic ยู เค เขาได้รายงานแบบ exclusive ว่า สโมสร แอล เอ Galaxy ทีมในอเมริกาซ็อกเกอร์ลีกได้มีการเจรจาเพื่อขอคว้าตัว โอลิวิเยชิรูนักเตะกองหน้าทีมชาติฝรั่งเศส อายุ สามสิบเจ็ด ปีของทีม เอ ซี มิลานทีมในลีกกันโชเซเรียอิตาลี เพื่อให้นักเตะย้ายเข้ามาร่วมทีมในรูปแบบฟรีเอเย่นต์เนื่องจากนักเตะจะหมดสัญญาหลังจบฤดูกาลนี้ การเจรจามีความคืบหน้าไปมากๆแล้ว แต่ตอนนี้ยังไม่มีข้อตกลงใดๆเกิดขึ้น ดังนั้นโอกาสที่นักเตะจะย้ายไปทีมอื่น ก็ยังมีโอกาสมากอยู่เหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นการที่จะอยู่กับทีม เอ ซี มิลานต่อไป หรือจะเป็นทีมอื่นๆในยุโรป และอาจจะย้ายไปร่วมทีมในลีกซาอุ แต่ถ้านักเตะเลือกย้ายไปอยู่กับทีมเบคแฮมแล้ว เขาจะได้เล่นร่วมกับยูโกโยริสนักเตะผู้รักษาประตูทีมชาติฝรั่งเศส เดนิสบูองกานักเตะกองหน้าทีมชาติกาบองชาวฝรั่งเศส และคริสเตียนโอลิเวล่านักเตะมิดฟิลด์ทีมชาติอุรุกวัย เป็นยังไงบ้างครับกับข่าวที่ทางช่องของเราได้นำมาเสนอให้เพื่อนๆได้รับฟังกัน ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ขอให้เพื่อนๆช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม สั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรากันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ